สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมในหน่วยกิจวัตรประจำวันและการระวังอันตรายค่ะ เรื่องที่สี่ทำอย่างไรให้ปลอดภัย เด็กๆมาดูภาพนี้นะคะ ค่ะ เด็กๆดูภาพด้านบนนะคะ เด็กๆต้องเล่นของเล่นอย่างระมัดระวัง ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ เช่น แขนหักหรือขาหักนะคะ ส่วนภาพด้านล่างนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่ควรเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟหรือกัดสายไฟ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ ต่อมานะคะ การระมัดระวังตนเองให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ออกมาจากห้องน้ำตัวเปียก และมาเสียบปลั๊กไฟ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้อาจจะถูกไฟช็อตได้ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ เด็กๆสังเกตภาพนี้นะคะ ถ้าเด็กๆต้องการข้ามถนน เด็กๆควรทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆควรเดินข้ามสะพานลอย หรือเดินข้ามทางม้าลาย แต่เด็กๆจะต้องไปกับผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ เด็กๆ เป็นภาพสุดท้ายค่ะ การเล่นเครื่องเล่นให้ปลอดภัย เด็กๆควรทำอย่างไรคะ ค่ะ เด็กๆต้องไม่แย่งกัน ไม่ผลักเพื่อน และไม่ห้อยโหนของเล่นนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆมาดูป้ายสัญลักษณ์กันค่ะ ป้ายที่หนึ่งค่ะ ระวังพื้นลื่น ถ้าเด็กๆเห็นป้ายสัญลักษณ์นี้แล้ว เด็กๆไม่ควรเดินเข้าไปใกล้นะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆเกิดอันตราย หรือการลื่นหกล้มได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาดูป้ายที่สองกันค่ะ ป้ายสัญลักษณ์นี้คือ ป้ายเขตทางข้ามถนน เมื่อเด็กๆเห็นป้ายสัญลักษณ์นี้ เด็กๆจะต้องข้ามถนน หรือทางม้าลายกับผู้ใหญ่ และไม่ควรเล่นระหว่างเดินข้ามทางม้าลายนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ต่อมามาดูแบบฝึกหัดของครูอ้อมกันค่ะ คำสั่งให้นักเรียนระบายสีภาพที่ปฏิบัติตนเหมาะสม แบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ นักเรียนดูภาพที่หนึ่งนะคะ ป้ายสัญลักษณ์นี้คือ ป้ายระวังพื้นลื่น เด็กๆคิดว่าภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะที่เด็กๆควรปฏิบัติ ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้วให้เด็กๆระบายสีนะคะ ต่อมาค่ะ ป้ายสัญลักษณ์อันที่สองคือ เขตทางข้ามถนน เด็กๆดูภาพที่หนึ่งนะคะ และเด็กๆดูภาพที่สองนะคะ ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้ว ให้เด็กๆเลือกระบายสีนะคะ แบบฝึกหัดของครูอ้อมคงไม่ยากเกินไปนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจระบายสี แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ